ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน ห้าหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์นะครับ สิบสอง เดือน ในแคมเปญยิ่งออมยิ่งดีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากธนาคารธอสนะครับ สามารถฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เท่านั้นนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสนะครับ เปิดแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะครับ ยิ่งออมยิ่งดี ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน สองแสน บาทนั่นเองนะครับ บัญชีเงินฝากนะครับ ดอกเบี้ยสูงนะ ออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงยิ่งออมยิ่งดีฮะ ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม ถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าว เปิดบัญชีครั้งแรกนะครับ ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ฝากถอนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง เปิดบัญชีเงินฝาก หนึ่ง รายต่อ หนึ่ง บัญชีเท่านั้นนะครับ สามารถทำรายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้เลยนะครับ สามารถสแกนตัวนี้ได้นะ ข้อมูลตัวนี้นะครับ หรือโทรสอบถาม ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 นั่นเองนะครับ นะ ข้อมูล เปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ย ต่อปีนะครับ วงเงินคงเหลือไม่เกินนะ สองแสน บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทั้งจำนวนนะครับ แล้วก็วงเงินคงเหลือมากกว่า สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารนะครับ ทั้งจำนวน ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศนะครับ และอัตราดอกเบี้ย ของธนาคารนั่นเองนะครับ เงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ ยกเว้นพนักงาน พนักงานสัญญาจ้าง หรือลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้นะครับ เปิดบัญชีเงินฝาก หนึ่ง รายต่อ หนึ่ง บัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีร่วมนะครับ จ่ายดอกเบี้ยตามงวดนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นนะครับได้รับบัตร เอ ที เอ็ม ฟรี และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะปีแรกนั่นเองนะครับ เพราะนั้นใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ ลงชื่อนะครับ ลงชื่อนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะ ลิงก์นี้นะครับ สนใจฝากเงินกับธกสดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะ ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับ และเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับ ให้ติดต่อเข้าไปนะครับ ก็กรอกจังหวัดมาเลย เช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับ เลือกสาขามานะครับ เลือกช่วงเวลานะครับ แล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสำคัญนะครับ ฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับ ใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับ ท่านจะยินยอมหรือไม่นะ ปุ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับดอกเบี้ยเงินฝากกับ ทางธอสนั่นธอสนะครับ แล้วก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมานะครับให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะ สำหรับลูกค้าหน่วยงานองค์กรนิติบุคคลสนใจผลิตภัณฑ์เงินฝากธอสก็เหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีจำกัดนะคือกรอกชื่อนิติบุคคลเบอร์โทรชื่อนามสกุลอีเมลนะครับเลือกจังหวัดเลือกสาขาเลือกเวลานะครับที่สะดวกให้ติดต่อทางโทรศัพท์ สนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้านไหนนะครับก็เลือกเลย นะแล้วติ๊กปุ๊บนะครับเขาก็จะโทรมาในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อให้ข้อมูลนะบางทีเนี่ยถ้าเราโทรไปเนี่ยนะครับทางธนาคารเองก็อาจจะติดสายหรือไม่ว่างนะครับเราก็ให้ทาง ทางเจ้าหน้าที่นะครับโทรมาตามกำหนดเวลานะครับที่เราเลือกไว้เขาจะได้เตรียมข้อมูลมานะครับได้อย่างถูกต้องนะนิติบุคคลมันก็จะมีคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเงินต้น ห้าหมื่น บาทดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนวันที่ฝากสามร้อยหกสิบห้าวันดอกเบี้ยให้รับเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หักหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์เหลือแปดร้อย ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นั่นเองสสรุปนะครับเงินต้น ห้าหมื่น บาทบวกดอกเบี้ยแปดร้อยยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เป็น ห้าหมื่นแปดร้อยยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามเกี่ยวกับการคำนวณซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสามารถสอบถามกันเข้ามาได้และอยากให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับแคมเปญไหนก็สามารถที่จะระบุได้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสองให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ สาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะหากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับพวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วนคู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูกจะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ